สวัสดีค่ะ เราจะมาฟังนิทานอีสปกันนะคะ วันนี้เราจะมาฟังนิทานเรื่อง ลมและพระอาทิตย์ ในวันที่ฟ้าครึ้มวันหนึ่ง ลมแวะผ่านมาทักทายพระอาทิตย์ ทั้งสองคุยกันได้ไม่นานนัก ก็เกิดโต้เถียงกัน เพราะต่างก็คิดว่าตนคือผู้ทรงพลังมากที่สุด ขณะนั้นมีเด็กชายคนหนึ่งเดินผ่านมาพอดี ทั้งคู่จึงตกลงกันว่า หากใครทำให้เสื้อคลุมของเด็กชายผู้นั้นหลุดออกไปได้ก็จะเป็นผู้ชนะ ลมจึงเริ่มต้นพัดอย่างรุนแรงที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อให้เสื้อคลุมของเด็กผู้นั้นหลุดออกไป แต่ยิ่งลมพัดแรงมากขึ้นเท่าใด เด็กชายก็ยิ่งดึงเสื้อให้กระชับกับตัวมากขึ้นเท่านั้น ลมรู้สึกเหนื่อยจนต้องหยุดพักไปในที่สุด ต่อไปจึงเป็นโอกาสของพระอาทิตย์บ้าง มันโผล่ออกมาจากกลุ่มเมฆ แล้วค่อยๆสาดแสงไปยังเด็กชายคนนั้น เด็กชายเริ่มรู้สึกร้อน พระอาทิตย์จึงยังคงส่องแสงอีกต่อไป จนในที่สุดเด็กทนร้อนไม่ไหว จึงถอดเสื้อคลุมของเขาออก พระอาทิตย์หันไปยิ้มแล้วบอกกับลมว่า ฉันคือผู้ชนะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การกระทำที่รุนแรงใช่ว่าจะได้ผลเสมอไป
เรื่อง ลิงโง่กับปลาโลมา นานมาแล้วมีลิงตัวหนึ่งอาศัยอยู่บนเกาะที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยผลไม้นานาชนิด เจ้าลิงมักจะมานั่งที่ชายหาดแล้วฝันถึงการที่จะได้เที่ยวไปในท้องทะเลอันกว้างใหญ่ ในวันหนึ่ง ลิงก็ทำให้ความฝันของมันเป็นจริงขึ้นมาได้ ขณะที่กำลังแล่นเรืออยู่นั้น เกิดมีคลื่นลมแรงจนทำให้มันพลัดตกจากเรือ เจ้าลิงตกใจมาก มันรีบตะกายว่ายน้ำเข้าหาฝั่ง ขณะที่มันเหนื่อยใกล้จะหมดแรง ก็มีปลาโลมาตัวหนึ่งโผล่มาช่วยชีวิตของมันไว้ ปลาโลมาแหวกว่ายพาลิงเข้าหาฝั่ง ในระหว่างทางเจ้าลิงเริ่มคุยโม้เรื่องการผจญภัยของมันให้ปลาโลมาฟัง ปลาโลมาฟังเรื่องโม้ของลิงโดยไม่ขัดคอแต่อย่างไร ครั้นเห็นเกาะเกาะหนึ่งอยู่ตรงหน้า ปลาโลมาก็หันมาถามลิงว่า ท่านรู้จักเกาะแห่งนี้หรือไม่ อ้อ รู้สิ ฉันเคยมาที่เกาะนี้หลายครั้ง จนคุ้นเคยเป็นอย่างดีกับเจ้าเกาะแห่งนี้ ลิงตอบ แล้วมันก็เริ่มอวดโม้ต่อ บนเกาะแห่งนั้นอุดมสมบูรณ์มาก ปลาโลมามองไปที่เกาะก็รู้ว่าที่นั่นแห้งแล้งและไม่มีผู้คนอาศัยอยู่ ปลาโลมาทนรำคาญในความขี้โม้ของลิงไม่ไหว มันจึงค่อยๆดำน้ำหนีไป ในที่สุดเจ้าลิงโง่อวดรู้ตัวนั้นจึงต้องว่ายน้ำเข้าหาฝั่งด้วยตัวเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคำพูดแสดงให้เห็นถึงลักษณะนิสัยของผู้พูดได้เป็นอย่างดี
ชายหนุ่มกับดวงดาว นานมาแล้วมีชายหนุ่มผู้หนึ่ง ชอบดูดาวบนท้องฟ้าเป็นชีวิตจิตใจ ทุกคืนเขาจะเดินแหงนหน้ามองขึ้นไปบนท้องฟ้าที่ระยิบระยับไปด้วยดวงดาว ระหว่างนั้นเขาก็เฝ้าขบคิดว่า ดวงดาวเกิดมาจากอะไร และขึ้นไปอยู่บนท้องฟ้าได้อย่างไร เขาได้แต่เหม่อมองโดยไม่สนใจว่ากำลังจะเดินไปทางไหน เพื่อนๆของเขาต่างขบขันที่เห็นอาการเช่นนั้นของเขา นี่แน่ ฉันว่าแกน่าจะไปนั่งดูดาวที่หอดูดาวที่ไหนสักแห่ง แทนที่จะมาเดินท่อมๆแบบนี้ เพื่อนคนหนึ่งเอ่ยเตือนเขา นั่นน่ะสิ เดี๋ยวก็เดินตกหลุมตกร่องเขาสักวันหนึ่งหรอก เพื่อนอีกคนเสริม ชายหนุ่มไม่สนใจต่อคำเตือนนั้น และยังคงเดินแหงนดูดาวเช่นนั้นต่อไป และแล้วในคืนหนึ่ง เขาก็ก้าวตกลงไปในหลุมแห่งหนึ่งเข้าจนได้ หลุมนั้นลึกมาก จนเขาไม่สามารถปีนขึ้นไปได้ ชายหนุ่มจึงร้องตะโกนขอความช่วยเหลือเสียงดังลั่น บังเอิญเพื่อนๆของเขาเดินผ่านมาได้ยินเข้า จึงร้องถามลงไปว่า นั่นใครน่ะ ชายหนุ่มตอบด้วยความดีใจ ฉันเองนักดูดาวไงเล่า เพื่อนๆของเขาพากันหัวเราะร่า ฉันว่าแล้วไง เจอดีเข้าจนได้ไหมล่ะ นับตั้งแต่ได้รับความช่วยเหลือให้ขึ้นมาแล้ว ชายหนุ่มก็เลิกเดินเหม่อเช่นนั้นอีกต่อไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนฉลาดย่อมไม่มองข้ามคำวิจารณ์ตักเตือนของผู้อื่น
เรื่อง ชาวนากับนกกระสา
ยังมีชาวนารูปร่างใหญ่โตแข็งแรงคนหนึ่ง อาศัยอยู่ใกล้ชายป่า ชาวนาผู้นี้เป็นคนขยันขันแข็ง ออกทำงานในนาทุกวันมิได้ขาด ใกล้ๆกับนาของเขา เป็นที่อยู่ของนกกระเรียนฝูงหนึ่ง พวกมันชอบมากินพืชผลในนา ทำความเสียหายให้กับชาวนาเป็นอย่างมาก ชาวนาจึงทำหุ่นไล่กาขึ้นมา เพื่อหลอกให้นกกระเรียนเหล่านั้นกลัว แต่พวกนกกระเรียนกลับไม่กลัวเกรงหุ่นไล่กานี้เลย ชาวนาจึงขึงตาข่ายเพื่อดักจับนกพวกนี้แทน เช้าวันรุ่งขึ้น ชาวนาแวะไปตรวจดูตาข่ายดักนกที่ทำขึ้น ปรากฏว่ามิได้มีเพียงนกกระเรียนเท่านั้นที่ติดตาข่ายมา แต่ยังมีนกกระสาอีกตัวหนึ่งติดรวมอยู่ด้วย นกกระสาพยายามดิ้นรนเพื่อให้หลุดออกไปจากตาข่าย แต่ไม่เป็นผลสำเร็จ ครั้นมันเห็นชาวนาเดินมา มันจึงกล่าวอ้อนวอนขึ้นว่า กรุณาปล่อยข้าเถิด ข้าไม่ได้เป็นผู้กินพืชผลของท่านเลย เจ้าพวกกระเรียนพวกนี้ต่างหากที่ทำความเสียหายให้แก่ท่าน อาจจะใช่ แต่บังเอิญเจ้าถูกจับอยู่ในกลุ่มของนกที่ทำลายพืชผลของข้า ชาวนาตอบ เพราะฉะนั้นเจ้าก็ต้องได้รับโทษเช่นเดียวกันกับมัน นกกระเรียนพวกนี้ ชาวนากล่าวในที่สุด และนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คบคนดีเป็นศรีแก่ตัว คบคนชั่วอัปราชัย
เรื่อง กลิ่นปากสิงโต สิงโตตัวหนึ่งออกเที่ยวจับสัตว์อื่นกินเป็นอาหารอยู่เป็นนิจ ด้วยเหตุที่มันกินเนื้อสัตว์มากมายหลายชนิด จึงทำให้มันมีกลิ่นปากที่เหม็นมาก วันหนึ่ง สิงโตอยากรู้ว่ากลิ่นปากของมันเหม็นเพียงไร มันจึงเที่ยวเดินไปถามสัตว์ตัวอื่นๆ แต่เพราะความดุร้ายและกลิ่นปากที่เหม็น จึงไม่มีสัตว์ตัวใดย่างกรายมาใกล้มันเลย จนในที่สุด สิงโตได้เดินไปพบลูกแกะตัวหนึ่งเข้า มันจึงเอ่ยถามลูกแกะว่า เจ้าช่วยบอกทีซิว่ากลิ่นปากของข้าเป็นอย่างไร ลูกแกะตอบสิงโตโดยซื่อว่า ท่านมีกลิ่นปากที่เหม็นมาก สิงโตได้ฟังก็โกรธ จึงตรงเข้าตะปบลูกแกะกินเป็นอาหาร จากนั้นสิงโตจึงเดินต่อไปจนได้พบกับหมาป่าตัวหนึ่ง สิงโตจึงถามหมาป่าตัวนั้นด้วยคำถามเดิม หมาป่ากลัวสิงโตจึงตอบกลับไปว่า ท่านมีกลิ่นปากที่หอมมาก สิงโตได้ยินก็รู้ว่าหมาป่าพูดโกหก จึงจับหมาป่ากินเป็นอาหารอีก เวลาผ่านไป สุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งเดินมาพบกับสิงโตเข้าโดยบังเอิญ สิงโตจึงเอ่ยถามสุนัขจิ้งจอกเรื่องกลิ่นปากของมันอีกครั้ง สุนัขจิ้งจอกได้กลิ่นคาวเลือดจากปากของสิงโตก็รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น มันจึงตอบสิงโตไปว่า ข้าเป็นหวัดทำให้ดมกลิ่นอะไรไม่ได้ สิงโตได้ฟังก็เดินจากไปโดยไม่ทำร้ายสุนัขจิ้งจอกแต่ประการใด และนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดี
เรื่อง ม้าแพะ ม้าแพะเป็นสัตว์ในเทพนิยาย รูปกายท่อนบนของมันจะเหมือนมนุษย์ แต่ท่อนล่างจะคล้ายม้า และมีเขาเล็กๆสองอันอยู่เหนือหู ม้าแพะชอบเก็บตัวเงียบอยู่ในป่า ชอบเป่าขลุ่ยและดื่มเหล้าไวน์ที่ทำมาจากน้ำผึ้ง วันหนึ่งในฤดูหนาว ขณะที่หิมะกำลังตกหนัก ม้าแพะตัวหนึ่งเดินหลงทาง โชคดีที่มันไปพบกระท่อมกลางป่าหลังหนึ่งเข้า เมื่อชายหนุ่มเจ้าของกระท่อมเห็นม้าแพะ เขาก็เชื้อเชิญให้ม้าแพะแวะเข้ามาพักผ่อน ม้าแพะรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง เพราะมันรู้สึกทั้งเหนื่อย หิว และเหน็บหนาว ขณะที่รอชายหนุ่มปรุงอาหารให้กิน ม้าแพะรู้สึกแปลกใจที่เห็นชายหนุ่มคนนั้นยกมือทั้งสองข้างขึ้นมาเป่า ทำไมท่านต้องใช้ปากเป่ามือของท่านด้วยล่ะ ม้าแพะถาม อ๋อ ฉันรู้สึกเย็นที่มือ เลยเป่าให้มันอบอุ่น ชายหนุ่มตอบ เมื่ออาหารเสร็จแล้ว ชายหนุ่มจึงตักอาหารเสิร์ฟ พร้อมกับเชิญให้ม้าแพะร่วมรับประทานอาหารด้วย แต่เพราะอาหารยังร้อนอยู่ ม้าแพะจึงนั่งรอเพื่อให้อาหารเย็นเสียก่อน ส่วนชายหนุ่มกลับยกช้อนที่มีอาหารอยู่เต็มขึ้นมาเป่าก่อนใส่เข้าปาก ม้าแพะเห็นก็สงสัยจึงถามขึ้นว่า นี่แน่ ทำไมท่านจึงต้องเป่าอาหารก่อนที่จะกินด้วยล่ะ อ๋อ ฉันเป่าเพื่อให้อาหารเย็นลงน่ะ ชายหนุ่มตอบ ม้าแพะได้ฟังก็รีบลุกขึ้นแล้วเดินตรงไปที่ประตูทันที ก็ไหนท่านว่าหิวนัก แล้วทำไมจึงรีบร้อนจะไปเช่นนี้ ชายหนุ่มสงสัย ไม่ละ ฉันกลัวที่จะอยู่กับมนุษย์ที่ใช้ปากเป่าให้เกิดความร้อนก็ได้ หรือเป่าให้เกิดความเย็นก็ได้ ด้วยปากปากเดียวกัน ว่าแล้วม้าแพะก็รีบหนีไปทันที และนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนที่พูดจาแล้วฟังดูคล้ายเป็นคนกลับกลอก ย่อมเป็นผู้ที่จะไม่ได้รับความเชื่อถือจากใครๆ เรื่องหมูป่าจอมเกเร หมูป่าดุร้ายตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในป่าลึก หมูป่าตัวนี้ชอบข่มเหงรังแกสัตว์ป่าตัวอื่นๆอยู่เป็นประจำ ทุกแห่งที่มันผ่านไป บรรดาสัตว์ตัวอื่นจะพากันหลบหน้าหลบตาไปหมด สัตว์ตัวใดที่หลบไม่ทัน ก็จะถูกข่มเหงรังแกเอาทุกครั้งไป และถ้าสัตว์ตัวใดพยายามหลบหนี มันก็จะตามไล่และทำร้ายเอาเมื่อจับตัวได้ วันใดที่มันไม่ได้แกล้งหรือทำร้ายใคร มันจะรู้สึกหงุดหงิดขัดเคืองเป็นอย่างมาก ดังนั้นสัตว์ที่เคยถูกมันรังแกหรือทำร้ายเอาจึงนัดประชุมหารือกัน เจ้าหนูตัวเล็กเสนอว่า พวกเราต้องร่วมมือกันจัดการกับมัน กระต่ายแย้ง ตัวมันใหญ่โตและแข็งแรงออกอย่างนั้น ใครจะไปจัดการอะไรได้ ลิงเห็นด้วย ใช่แล้ว พวกเราคงสู้มันไม่ไหวแน่นอน สัตว์อีกหลายตัวก็คิดว่าพวกมันคงไม่มีใครจัดการกับเจ้าหมูป่าได้ การประชุมจึงลงเอยด้วย ต่างคนต่างดูแลตัวเอง แต่แล้ววันหนึ่ง หมูป่าเดินไปพบหน้าไม้ของนายพรานที่วางล่อเอาไว้เข้า ด้วยนิสัยพาลเกเร มันจึงเหยียบไปบนหน้าไม้ที่ขึ้นสายเอาไว้อย่างไม่เกรงกลัว ทันใดนั้นลูกธนูก็หลุดออกจากหน้าไม้พุ่งเข้าใส่ตัวมันทันที หมูป่าเจ็บปวดทรมานและถึงแก่ความตายในที่สุด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนชั่วย่อมแพ้ภัยตัวเองเสมอ